อย่างเนี่ยเอาคือสีทีาน้นำเด่นจี่งสิฮะไปไป็ูไปหดปตัวไปหดอะไรไปลดไปลดไม่ใช่หดไปหดพักบ่หดบกนะบกหนาวน้ำเนี่ยโอ้ยถือพ่อแล้ว โอ้ยส่งเปียกมือยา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 ศาสตร์ยาศาสตรมันสิเปียกยาศาสตรมันเปียกนะโบเลียนโบเลียนไม่ได้โบเลียนมันอีเปียกสงการมันกลายไปแล้วมันเลยสงการแล้วขเขาเซาเรนน้ำแล้วเอาเอากันดีแล้ว อขากั้นทีมรอดเจะมันเลยสงการแล้วเขาบม่เห้เล่นน่าแล้วเานี่ม่นี่สิไปไหนปืนซีน่าอีหลายอยู่ใส่หมดยุ่นี่ยุ่นี่โอ้นี่นี่เด็ดเด็เห็นแล้วเห็นแล้วจะไปเติมน้ำก่อนเติมน้ำปัจจ้ยเขาเซาเลินแล้วสงการนายเขาเซาเลินต่โดนแล้วมันเลยสงการแล้ว ปัป่ปน้องไม่ได้แอบมาเล่นน้ำอีกแล้วเอาแสมาตีนะเนี่ยแอบมาเล่นน้ำทำไม้น้องไม่ได้แอบมาเล่นน้ำเฮ็ดหยังปูสิตีเด้ปูสีตีม<ป>สีเนี่ยติดต้นบักน้ำก่อนเอาปืนสีน้ำนี่นะสีนะป๊า คือเจียวต้นบักนาเสิให้มันโตๆให้มันโตๆไปเบิ่งไก่เนีไปเบิ่งไกลเนี่ยไม่ด้ไม่โตขึ้นแน่ไม่โตขึ้นแล้วโอ้ยบักขามตัวน่ะไม่โตขึ้นแล้วเอาไว้ที่เดิมเอาเจียสีดมันถือกล้องเอามันเลยสงการแล้วเกาเสาเรียนน้ำแล้วจะไปจะไปหัวสวนจะไปหัวสวนบ่ น้องมาดาฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วย,ย,วยปิดคลิปง่ายนะว่ปิดง่ายดอกขอไทยอยู่ขอที่บอกกล้องมาน้ำก,นกันี่เด็กกล้องเมื่อไงทีทีไตไตก็แตะแมะอ้อ๋อขากล้องขากล้องที่บอกออกมาน้ำลืมลืมปิคดคลิปก่อนนะน้องมาดา ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย